วัดเขาอ้อมีถ้ำด้วยเดี๋ยวทางขึ้น ถ้ำไทร
อาคม
ไสยเวทและประกอบพิธีกรรม
สงสัยที่อยู่ข้างบนแล้วเราไม่ได้ขึ้นไปดู
เขาย่อลงมา อ๋อพระที่ต้องปิดตา คือพระที่ต้องบรรลุแล้วไม่ไม่ไม่เห็นไม่อะไรเลยคือบรรลุ แบบว่านั่งสมาธิแบบว่า ปิดหูปิดตาคือไม่มีอะไรข้างนอกกัน เหมือนคนนั่งสมาธินั่นแหละ อะไรนะ
บรรพต
ถ้ำฉัตรทันบรรพต
เขาเข้าไป
ให้เขาเข้าไป เราเข้าไปข้างในในถ้ำ ฉัตรทันบรร บริเวณปากถ้ำ เดี๋ยวเข้าไปข้างในถ้ำ อ๋อ ร่างแช่แช่น้ำว่านโบราณเรือเรือนี้ไว้ แช่แช่น้ำว่านโบราณ เนี่ย แช่แช่ร่างในนี้ เออนั่นคล้ายๆหัวช้าง รูปคล้ายๆหัวช้าง จะให้ดูคนข้างบน สวยงามมาก ทะลุขึ้นข้างบนได้ เนี่ย ทะลุ ทะลุขึ้นข้างบน ปีนก็ยังได้ถ้าคนที่แข็งแรง ปีนขึ้นไปเลย มันมีปล่อง มีปล่องขึ้นไปข้างบน เขาทำพิธีอะไร อืม สวยมาก
ไป ไหนอะ ไม่อยู่ไหนอะ หนึ่งร้อยเก้า เราจะมาดูกัน ดูสิ ดูสิดูสิ มีสองบ่ออยู่นะ
อ๋อสนใจค่ะ
อืม สนใจต้องติดต่อยังไงบ้างคะ
ติดต่อทางวัดค่ะ
อ๋อ
ติดต่อกับเจ้าอาวาส
ถึงพระเจดีย์แล้ว
ตอนนี้เจ๊กล้วยกำลังเดินขึ้นมาข้างบนเจ๊กล้วยกำลังขึ้นมาชั้นบนใกล้จะถึงเจดีย์แล้วนะคะ
เป็นความเชื่อสมัยก่อน เชื่อว่า เราจะได้มีอะไรนะ นู้นไงไม้ค้ำยันไง
ยืนอ่ะใช่หรือเปล่าเราค้ำยันไว้อ๋อใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
เนี่ยเวลาคนมาเที่ยวก็เอามาค้ำไว้
หาไม้มาค้ำไว้ไป
นี่ไงเหมือนนักท่องเที่ยวเขาก็มาค้ำไว้ นี่เห็นไหมเขาเอาไม้มาค้ำไว้เต็มเลย
นี่อ่ะ นี่เขาค้ำคนเขาหาไม้ไม่ได้เขาค้ำ
นู้นเห็นไม่มีกิ่งไม้เล็กเอง <laughs> มีกิ่งไม้เล็กๆ
เนี่ย เรามาค้ำยันจะได้มีคนเรามาค้ำยันก้อนหินนี้นะคะชีวิตเราก็จะได้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ
เฮ้เขาต้องไปค้ำตรงไหนอะไม้เขาเล็กจังเลย
ตรงไหนก็ได้นี่นี่ไม้เล็กๆมาค้ำบริเวณนี้
เราเรางบน้อยนะคะ เราไม่ต้องทำเยอะ
จะค้ำแถวนี้ก็ได้ค่ะค้ำไม่ถึงนะค้ำไม่ถึงนะนี่นี่ไม่ถึงไม้เธอเนี่ยเนี่ยเธอต้องมาค้ำไม่ถึง
ทำตรงนี้นะ ไม่ไม่ถึงตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 ตรงนี้ดีกว่าตรงนู้น
เออตรงนี้ต้อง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 ค้ำจากดินให้ถึงก้อนหิน
นี่ไง จะได้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูค้ำไม่อยากให้ไม้ล้มเอ
เอ อจะได้
วิวบนยอดเขาอ้อ
แล้วเราจะเห็นวิวยอดสวยๆค่ะถ้าเราอยู่ข้างบนนี้ดูวิว
เพื่อนๆมาวัดเขาอ้อแล้วต้องอย่าลืมขึ้นมาชมวิวข้างบนเขากันนะคะ
ถ้าถ้ามาแล้วไม่ขึ้นก็มาไม่ถึงเขาอ้อนะคะ
บันไดอีกฝั่ง
อ๋อ
ถึงแล้วนะคะ
อ๋อมีฝั่งนู้นมีถ้ำอีกเหรอ
ข้ามไปสูงนู่น
อ๋อยังมีอีกศูนย์ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ต้องไปอีกทางนะ
อ๋ออ๋อเออเออมีทางขึ้นสองทางเห็นไหม
เราขึ้นมาถึงเขาอ้อนะคะเจอ
รอยนั้นรอยพระพุทธบาท
อ๋อเราขึ้นมาถึงเขาอ้อแล้วนะคะแล้วก็ด้านนี้จะมีรอยพระพุทธบาทมาดูกันค่ะลาขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเราจะขึ้นเขาเราก็ต้องขอเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาก่อนนะคะ
ตอนขึ้นมายังปกติตอนลงไม่ค่อยปกติ
นู่น ยังวิ่งอยู่นี่ใกล้ๆ เมื่อกี้ในเรือนะ นี่จุดประทัด
อันนี้อันนี้สามสิบเก้าขั้น ทางนี้ไม่ขึ้นแล้วนะ
อ้าว
ห้าร้อยแปดสิบหกขั้น
อ่ะเหรอเราจะขึ้นไหม
ห้าร้อยแปดสิบหกขั้นอ่ะ ทางนี้ทางขึ้น
นี่นี่ตรงนู้น
ขึ้นถ้ำนะคะห้าร้อยแปดสิบหกขั้นนะคะ
นู่นนู่น มีเขียนอยู่
จะพาขึ้นไปชม
จะแม่สนใจตรงไหน ถ้า
บันไดรวมแล้วห้าร้อยแปดสิบหกขั้น
ถ้าเกิดไปตรงที่รางแช่น้ำมันยี่สิบเก้าขั้น
อืม
ถ้าเกิดศาลาที่พักกันสามสิบเก้าขั้น ถ้าเกิดทางแยกถ้ำมัน สามร้อยสี่สิบเก้าขั้น
อืม ล่างแช่น้ำว่านยา ถึงถ้ำยี่สิบเก้าขั้น
หรือว่าเราไปแค่ถึงถ้ำไฟพอ
ได้ค่ะ
ยี่สิบ เขาเอาผ้ามาทิ้งไว้ทั้งนั้นเลย
เรา
เขาเอาผ้ามาทิ้งไว้ทั้งนั้นเลยใต้ศาล น่ากลัว
เป็นที่ลึกลับวังเวงไง ไม่ไหว
ไม่เหมือนกับว่าพระแบบ
พระไม่พระหักพระพัง
เอ่อพระแตกอะไรแบบเนี้ยเขาเอามาทิ้ง
เขาจะเอามาทิ้งไง จะมาไว้วัด มันไม่ถึงถ้ำหรอกมันห้าร้อยแปดสิบห้าขึ้นแต่มันเป็นจุดๆใน
เราไม่ต้องถึงข้างบนหรอกเอาตรงนี้
เออถ้ายี่สิบเก้าขั้นนี้
ถึงถ้ำไฟ
มันถึงจุดที่ว่าแช่น้ำว่าน
เอาแค่ตรงนี้พอไหน
แช่บนเขานี่
คนก็อยากคนที่แช่ก็พยายามพยายาม
คนที่จะแช่น้ำว่านนั้น ต้องมีความอดทนมากเพราะว่าการที่จะแช่ได้ ต้องขึ้นมาแช่บนถ้ำนะคะ ต้องใช้บันไดขึ้นมา ยี่สิบเก้าขั้น สมัยก่อนไม่มีบันไดนะคะ ต้องปีนเขาขึ้นมาค่ะ
เมื่อไหร่จะถึงศาลาที่พักเขาอะ
เขาว่าเขาให้แช่เขาให้แช่กับเรือ ค่ะเราถึง บันไดยี่สิบเก้าขั้นแล้วนะคะ เหนื่อย เหนื่อยมากค่ะ ไปทางนู้นมั้งไปทางนู้นมั้ง
หลวงปู่หลวงพ่อ มีพระอยู่ข้างใต้ด้วย คือพระอะไร อ๋อหลวงพ่อกลั่น ตั้งแต่ สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี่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 มีเขาลงอักขระไว้ด้วย เห็นเป็นเลขอะไรบอกมั่งนะดูไม่ออก ไม่ใช่
จตุคาม
นี่เห็นเป็นหน้าเลย นี่ไม่ไม่เห็นเป็นหน้าไม่รู้พระอะไร